ไปไปซื้อขนม เฮ็ดหยัง
เกิด
กวาดเดินบ้านหวะ อ่ะกวาดลูกกวาดต้อมๆเข้าไว้เด้อ กวาดกวาดใบไม้ได้ไหม ใบไม้อยู่ใส่ลูก
เนี่ย
โอ้กวาดใบไม้เออกวาดเข้ากันต้อมๆเข้ากันไว้ เอากวาดลูกพุ่นแดกวาดต้อมๆเข้ากันไว้
ปูสีเข้า
กองกองไว้ลูก
ปูสีออก
โดยให้พ่อสิออกรถได้แบบนี้ โอ้เป็นเด็กคำฮูได้นี่นะกวาดกวาดเดินบ้านก็เป็นแหละ
อันนี้ออก
อืม อืม
เก็บออกไอพี่สีรถออก
อืมปีสีเอารถออกได้นี่
ทางรถทางรถ
โอ้เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายเป็นเด็กคำฮูแหละฮู้จักเฮ็ดเวียกบ้านแล้วนี่เวียกเฮือนช่วยแม่แล้ว
I I live.
ว่าปินด้ามาได้ลูก อันนี้มันไผวะ โอ้ อัน อันนี้มันขนมหยังขนมหยังลิ้นของลิ้นวะ
Hello.
เยลโล่อันนี้ตัวลูกกินสีหยังหัน สีหยังตัวลูกกินหัน orange อันนี้ orange orange ว้ายน้ำลายเหยเลย orange orange เดตัวนี้สีหยัง ตัวนี้สีหยัง ตัวนี้สีหยังจิ๋ว
ฮะ
ตัวนี้สีหยังนี่
สีกรีน
สีสีสีหยังก่อนนี่
สีกรีน
โดย
แม่คะ ตู้หยอดเหรียญวิเศษ
จับดีๆลูก
จริงด้วย และสนุกมากๆด้วยจ้า
มามามาหวีผมให้จิวเวลรี่อีกนี่ โอ้มันสิใส่ได้บ่ลูก
ใส่บ่ได้
แต่บ่ได้สิเอานี่เบิ่งแม่จับไปให้ นี่ ใส่บ่ได้ก็สิเอาวางเอาโอ้เป็นเจ้าหญิงแล้วบัดนี้อ้ายบ่ใส่ได้ได้มันงามนะลูก
เดี๋ยวหากินกัน